ดีค่ะ พี่กั้งจากยูไลท์ชวนทุกคนมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นนะคะ และป้องกันการแข็งตัวของผนังหลอดเลือด ถ้าใครนะคะยังไม่ดูแลสุขภาพไขมันไปเกาะตัวที่ผนังหลอดเลือดสมอง ก็จะทำให้เกิดการอุดตัน สมองขาดเลือด เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบตันแล้วก็แตก พี่กั้งแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ หนึ่ง โรคหลอดเลือดสมองตีบตันกับสองโรคหลอดเลือดสมองแตกค่ะ สมองตีบตันอ่ะ สาเหตุหลอดเลือดแข็งตัว และมีไขมันเกาะที่ผนังหลอดเลือด หนา แล้วก็ทำให้แคบตีบตัน กลุ่มที่สองหลอดเลือดสมองแตก สาเหตุหลอดเลือดอ่ะมีความเปราะบาง เกิดจากความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานาน หลอดเลือดเกิดการปรับตัวเปลี่ยนแปลงแบบผิดปกติทำให้วันหนึ่งแตกได้นะคะ ชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพและออกกำลังกายค่ะ การป้องกันดีกว่าการแก้ไข แต่ถ้าใครนะคะ ไม่สม่ำเสมอในการออกกำลังกาย พี่กั้งมีตัวช่วย โอเมททีพัทน้ำมันปลาของพี่กั้ง ผสานสี่น้ำมันในหนึ่งเม็ด น้ำมันกระเทียม น้ำมันจมูกข้าวสาลี วิตามินอีจากน้ำมันถั่วเหลือง และน้ำมันปลาทะเล ที่ดีต่อหัวใจและหลอดเลือด